ไปดูองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะคะ ออกมาเปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยอ่อนตัวลงแล้ว แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าอุณหภูมิมันจะไม่สูงขึ้นนะคะ คืออ่อนตัวลงแล้วก็จริง แต่อุณหภูมิโลกก็จะยังคงสูงขึ้นค่ะ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะคะ เปิดเผยเมื่อวานนี้บอกว่าปรากฏการณ์เอลนีโญหรือปรากฏการณ์ที่เกิดจากการเปลี่ยนทิศทางของกระแส
Say that the twenty twenty-three to twenty twenty-four El Nino event
น้ำและกระแสลม ที่ทำให้เกิดการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ
has peaked.
โลกกำลังหยุดชะงักงัน
It peaked in December.
และสิ่งเหล่านี้จะส่งผลทำให้อุณหภูมิพื้นผิวมหาสมุทรในแปซิฟิกตะวัน ออกและตอนกลางอุ่นขึ้น
And what we've
แคลนูลิสค่ะ โฆษกของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะคะ บอกว่าเมื่อเดือนธันวาคม เอลนีโญได้เดินทางมาถึงจุดพีคแล้ว จุดสูงสุดแล้ว และเอลนีโญครั้งนี้รุนแรงกว่าในอดีตค่ะ โดยทาง ดับเบิลยู เอ็ม โอ เนี่ยนะคะ บอกว่ามีโอกาสประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอลนีโญจะยังคงอยู่ ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม และก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดสภาวะที่เป็นกลาง ไม่ว่าจะเป็นเอลนีโญหรือลานีญาในเดือนเมษายนถึงมิถุนายน ดับเบิลยู เอ็ม โอ ยังบอกอีกด้วยว่ามีโอกาสที่ลานีญานะคะจะซึ่งเป็นรูปแบบสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิเย็นผิดปกติในมหาสมุทรแปซิฟิกอาจจะเกิดขึ้นปลายปีนี้ด้วย
Um, and what we've seen with this El Nino, perhaps more than any other event in the past, is that it's fueled the heat trapped by greenhouse gases, um, due to, as we all know, from human activities. Um, El Nino is a naturally occurring event, um, but everything now, all El Nino events, all La Nina events take place in the context of a climate which has been radically changed by, by human activities. Um, <clears throat> we do expect above normal temperatures, um, in the, in the coming months, sort of between March and May, and this is in overall most land, uh, land areas.
สำหรับปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะ เกิดขึ้นโดยเฉลี่ยทุกๆ สองถึงเจ็ด ปีค่ะ แล้วก็สามารถคงอยู่ได้ เก้าถึงสิบสอง เดือน แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยอาจจะเกิดปรากฏการณ์สภาพอากาศสุดขั้ว อย่างเช่นมีไฟป่า ซึ่งก็เห็นไปแล้วนะคะ พายุไซโคลนเขตร้อนก็มาแล้ว แล้วก็ความแห้งแล้งอันนี้ก็เกิดแล้ว แต่จะกินระยะเวลายาวนานค่ะ